Batman ปะทะ Deadpool ในคืนนึงเนี่ย BruceWayne กำลังตามสืบคดีใหญ่อยู่ที่คฤหาสน์เขาได้ถูกบุกโดยแขกไม่ได้รับเชิญ คนนั้นคือ Deadpool ที่โผล่มาแบบไม่ได้นัดหมายไว้เลย ทีแรกเขาจะเข้ามาโจมตีบรูซแต่ทั้งสองคนก็ได้คุยกัน Deadpool ได้แนะนำตัวไป และบอกให้บรูซเนี่ยไม่ต้องตกใจเพราะบรูซเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายของ Deadpool ในคราวนี้ แต่บรูซเนี่ยไม่เล่นด้วย Deadpool เห็นว่าบรูซคุยไม่สนุกเลย เขาเลยขอตัวไปล่า Batman ก่อนดีกว่า ตอนนั้นแหละที่บรูซสนใจขึ้นมาบรูซเลยบอกกับ Deadpool ไปว่า Batman เนี่ยน่าจะหาตัวยากนะเพราะเขาเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดไม่มีใครหาเขาพบถ้าเขาไม่อยากให้หาเจอ Deadpool เลยชี้ไปที่ท้องฟ้า แล้วบอกว่าไอ้สัญลักษณ์นั่นมันคืออะไรล่ะบรูซเลยต้องทำใจตอบว่ามันคือสัญญาณเรียก Batman Deadpool เลยรีบออกจากคฤหาสน์ทันที บอกว่างานนี้น่าจะง่ายแล้วไม่เห็นหาตัวยากอย่างที่บรูซบอกเลย ซึ่งบรูซก็เตรียมตัวออกไปทำงานยามค่ำคืนด้วยเหมือนกัน เมื่อ Deadpool มาถึงสัญญาณ Batman เขาก็เจอเข้ากับจิมกอร์ดอน Deadpool ขู่กอร์ดอนนิดหน่อยว่าให้บอกที่อยู่ Batman มาซะ แต่ตอนนั้นเอง Batman ก็โผล่มาอัด Deadpool เข้าเต็มๆ Deadpool ต้องกล่าวชมเลยว่า Batman เนี่ยน่ากลัวจริงๆรวมไปถึงเสียงด้วยทำเสียงทุ้มต่ำได้โหดมาก แต่ Deadpool ไม่ยอมเขาเข้าสู้กับ Batman แต่ทำอะไร Batman ไม่ได้เลย จนสุดท้ายเขาถูกจับมัดตัวด้วยของเล่นของ Batman ไป ตอนนั้นจิมกอร์ดอนเนี่ยเลยบอกเหตุผลที่เรียก Batman มาว่า Joker เนี่ยกำลังคลั่งเลย เขาก่อคดีใหญ่ โดยใช้พิษที่เรียกว่า JokerVenom ซึ่ง Batman ต้องหาตำแหน่งที่ซ่อนของ Joker ให้เจอ Deadpool ที่ยังอยู่ด้วยเขาออกความเห็นว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยจะซ่อนตำแหน่งนี้ Batman พอได้ฟังก็เห็นว่ามันเป็นเหตุผลที่ดี และ Batman กับ Deadpool ก็ร่วมมือกันเพื่อออกไปล่า Joker แต่เมื่อ Deadpool ได้มานั่งแบทโมบิลกับ Batman Batman ก็เสียเหลี่ยม Deadpool ซะแล้ว เขาใช้แก๊สใส่ Batman จน Batman สลบไป และพอตื่นขึ้นมาเขาก็ได้เจอกับ Joker ที่เป็นนายจ้างของ Deadpool นั่นเอง Batman เลยต้องถาม Joker ไปว่าไปหา Deadpool มาจากไหนเนี่ยพอ Deadpool ทำแผนที่ Joker อยากทำให้สำเร็จเสร็จได้เพียงไม่ถึงชั่วโมงเท่านั้นแผนที่ว่าคือทำให้ Batman เป็นบ้า Batman พยายามปั่น Joker คืน แล้วดูเหมือนว่าจะสำเร็จซะด้วย Joker ไม่สบอารมณ์อย่างแรงที่ Batman ชม Deadpool แทนที่จะมาชมตน Joker เลยต้องขอคุยกับ Deadpool สักหน่อยซึ่ง Deadpool ก็ได้ถาม Joker ไปว่าจะฆ่า Batman จริงๆหรอเพราะเขาเนี่ยรู้สึกได้ว่าถ้า Deadpool ได้เป็นศัตรูกับ Batman เหมือนกับเราเนี่ยจะได้เล่นเกมแมวจับหนูไปด้วยกันหลายสิบปี แล้วมันต้องบันเทิงแน่ๆ Deadpool ก็คิดว่าทั้งเขาและ Joker ต้องเป็นศัตรูตัวฉกาจของ Batman แน่นอน Joker เมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาก็ขอจับมือกับ Deadpool ทันทีแต่นั่นทำให้ Deadpool เสียเหลี่ยม Joker เพราะ Joker ได้ติดเข็มที่มีพิษ JokerVenom อยู่ Deadpool เนี่ยโดนเข้าเต็มๆซึ่งนั่นกลับทำให้ Deadpool ได้ปลดปล่อยเขาซัด Joker กระเด็นแล้วรีบไปช่วย Batman บอกแผนเนี่ยเปลี่ยนแล้วและ Batman ก็รีบเข้าไปจัดการ Joker เลยแต่ Joker ต้องห้ามไว้ก่อนและบอกไปว่าอีก สามสิบ วิพิษของ Joker จะถูกส่งไปในน้ำประปาให้คนในก็อตแทมได้ดื่มได้ใช้กันและมีทางเดียวที่หยุดมันได้นั่นคือต้องเข้าไปกดระเบิดที่อยู่ใจกลางม้าหมุนอันนี้มันคงไม่มีใครโง่พอที่จะเสียสละตัวเองเป็นฮีโร่แบบนั้นหรอกมั้งแต่มีอยู่คนหนึ่งที่กล้าพอ Deadpool ได้วิ่งเข้าไปในใจกลางม้าหมุนแล้วกดระเบิดเพื่อช่วยคนในเมืองทันทีทำให้แผนของ Joker พังไม่เป็นท่าเลยเมื่อจบเรื่อง Batman ก็จับ Joker เข้ารถถึงจะไม่มีคำขอบใจแต่ Batman ได้เห็นว่า Deadpool ได้ช่วยเมืองเขาไว้แล้วเขาจะปล่อย Deadpool ไปก่อนหวังว่าจะไม่เจอกันอีกแล้วก็ขับรถออกไป Deadpool บอกรัก Batman แล้วพูดกับคนดูว่ายังมีเวลาเหลืออยู่มาเดินเล่นในเมืองต่ออีกนิดดีกว่า